พี่แว่น
ครับ
วันนี้พี่บุ้งอยู่เรามาทายคำถามกันดีกว่า
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่บุ้งก่อนพี่บุ้งน้ำแปลว่าอะไรภาษาอังกฤษ
Water.
พี่แว่นน้ำได้จากเชียงใหม่แปลว่าอะไร
อะไรเนี่ย
อะไรพี่ถ้าตอบไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อะไรเนี่ย
โอ้ ไม่ตั้งใจเรียนเลย
โอ้ย
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
เออดีๆหน่อย
เอาค้างคาวภาษาอังกฤษว่าอะไรพี่
Bat.
พี่แว่น
ครับ
ค้างคาวแม่ไก่ว่าอะไร
โอ้โห เอาง่ายๆไม่ได้วะ เอาง่ายๆไม่ได้เหรอวะมึงเล่นอะไรกันเนี่ยโอ้โหไป
ได้เหรอ เอาควายดีกว่า
อ่ะ
พี่ควายภาษาอังกฤษว่าอะไรพี่บุ้ง
Buffalo.
พี่แว่น ควายธนูว่าอะไร
ตอบไม่ถูก
ผมไม่ตั้งใจเรียนนะโอ้จบเลย
โอ้โห
ไม่มีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษเลยนะ
เออพี่ผิดเองอ่ะโอ้โหแต่ละอย่างครับ
เอางี้ และปลาหมึกภาษาอังกฤษว่าอะไรพี่
Squid squid.
แล้วปลาหมึกที่อร่อยที่สุด พี่แว่น
มันก็ต้องแว่นหมึกบดสิวะ
อาจารย์
แฮะ